น้ำนมไหล ไร้อารมณ์ บาทหลวงป่วยโรคประหลาด บาทหลวงในเคนยาได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เนื่องจากมีสภาพผิดปกติที่ไม่เพียงทำให้ความต้องการทางเพศลด แต่ยังทำให้มีน้ำนมออกมาด้วย Francis Gichuru เริ่มมีปัญหาดังกล่าวในปี 2000 หลังจากที่เขาเพิ่งจะแต่งงาน เขาไม่สามารถปฏิบัติภารกิจในห้องนอนได้ แต่ก็ไม่ทราบว่าอะไรคือตัวการของปัญหา หลังจากสังเกตเห็นของเหลวประหลาดเปื้อนเสื้อของเขาในปี 2007 ฟรานซิสและภรรยาก็พบว่าหน้าอกของเขาได้โตขึ้น แถมยังมีน้ำนมไหลออกมาด้วย แพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นโปรแลคติโนมา มีเนื้องอกในต่อมใต้สมองที่ผลิตฮอร์โมนโปรแลคตินมากเกินไป กระตุ้นให้เกิดการผลิตนม และจะส่งผลให้ผลิตฮอร์โมนเพศชายลดลง ทำให้มีความต้องการทางเพศต่ำ เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขามาเป็นเวลาเกือบ 16 ปี อาการข้างเคียงอื่นๆยังรวมถึงน้ำหนักเพิ่ม ปวดหัวอย่างรุนแรง และสายตาไม่ดี ฟรานซิสกลายเป็นที่ครหาในชุมชน แล้วก็ยังถูกญาติและผู้คนดูถูก เนื่องจากเขาไม่สามารถมีบุตรได้ แม้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลไปแล้วกว่า 1 ล้านเคนยาชิลลิง บาทหลวงท่านนี้ก็ยังคงต้องการระดมทุนอีก เพื่อเข้ารับการผ่าตัดในอินเดีย ด้วยความหวังว่าจะได้รับชีวิตของเขากลับคืนมา